อ่าสวัสดีครับ วันนี้พามาประกอบเกียร์ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ก็ก้ามปูเกียร์สามสี่แตก อันนี้รื้อไปแล้วรื้อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนี่ของเดิม เป็นปีเนียม อันนี้ของใหม่เป็นเหล็กหล่อสั่งทำพิเศษ สนใจติดต่อสั่งได้ ก็ราคาก็ไม่ถึงหมื่นหรอก เงียบไปเลยทีนี้ เอา นี่ด้วย ห้าหก จากเนี่ยเป็นปีเนียมเนี่ย เปลี่ยนเป็นเหล็กหล่อ
มันช่วยเรื่องอะไรครับ
ก็ ก็เหล็กกับเนียมอ่ะมันก็แข็งกว่ากันไป อย่าถามเยอะ เฮียสนใจก็ติดต่อมา มานี่มาดูใกล้ๆสัตว์ ก็ถ้า อะไรนะเขาบอกว่าอะไรวะ ถ้าเกิดแบบพูดจาไม่ไอ้นี่ก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีสันดานผมเป็นแบบนี้ อ่ะ อย่างแรกเนี่ยมันไม่ได้ประกอบยากหรอก เราก็เอาเกียร์เฟืองประกบเข้ากัน แล้วก็เอาก้ามปูเนี่ยประกบ จับจับประคองขึ้นหน่อย อันนี้มันจะหลุดนะ ต้องประคองไว้ ขยับมานี่เลย มือจะแหก ปึ๊บ ขั้นแรกเราก็ เอาเกียร์ประกบกันเอาก้ามปูใส่ไป ให้มันอยู่ในล็อกของมัน ไม่ตรงวะ นี่ พอได้อย่างนี้เราก็เนี่ยมันต้องอยู่ท่าเนี้ย ตัวขับเฟืองมันต้องเรียงให้ตรงกัน สิ่งสำคัญเลย ถ้าถ้าเกิดมันไม่ตรงหรือว่า ไปอยู่คนละมุมอ่ะแสดงว่าเราใส่ผิด แล้วก็ ยกขึ้นไป
รันจับไหนเนี่ย
อ่า ประคอง ทำไม อ่ะค่อย
มีมีคนทางบ้านถามว่าทำไมที่ประกอบสกปรกจัง
ไอ้เดี๋ยวฉีดล้างอีกทีนึงไอ้สัตว์อย่าถามเยอะ ไอ้เหี้ย
ภาคสนาม
เออ ใจเย็น โอ้ยังไม่ดัง นี่ประกอบบ้านๆเลยเนี่ยดูดิบ้านนี่เนี่ยบ้านกูเองเนี่ย สนใจมาได้
เฮ้ยไปอ่ะทางนี้
มันก็จะลง ยากๆหน่อย คนดูเท่าไหร่อะตอนนี้
แสนกว่าครับ
โอ้ยสัตว์ เยอะเกิน
เหี้ยเขินเลย
เออ เขินเลยเนี่ย เนี่ยพอยัดมันลงไปอ่ะมันจะเข้าล็อกอย่างเงี้ย ปึ๊บครับเลย นี่ต้องลงล็อก พอเสร็จไอ้ ตูดตูดไปนะตูดเกียร์ เกียร์มา กาวกาว กาวมาดิ
มีคนทางบ้านถามประกอบเกียร์ยากไหมครับ
ก็ ถ้าทำเป็นก็ไม่ยากหรอกครับ นี่อยู่นี่เออ ถ้าทำเป็นก็ไม่ยาก ก็ทำเป็นก็ทำง่ายหน่อยแต่ถ้าทำไม่เป็นก็ตะแบงเอาเข้าใจไหม คนถามหน้าตายังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าถามมาก กาวไม่ออกอีก
ทำไมต้องทากาวด้วยครับ
อ้าวไม่ทาก็รั่วดิเวน ไอ้เหี้ยถามแปลกๆ
ทางบ้านเขาถามมา
ดินน้ำมันอุ่นได้ไหมครับ
ใครวะ
เอาดินน้ำมันอุดได้ไหมครับ
โอ้ยเหี้ยเอาอุดท่อขี้บ้านมึงไงแต่เด้ย ถามแต่ละอย่าง เหี้ย ทาให้มันดีๆ ทาให้มันทั่วๆอยากสวยก็เอาใช้เครื่องทา น็อตน็อต น็อตหนึ่งถุง
ร้อนน็อตมึงอ่ะ
น็อตหนึ่งถุง
อ๋อ
ปึ๊บ หย่อนลงไป เอาครีมมาทางนี้หน่อยร้อน เดี๋ยวเวลาใส่ตูดมันอ่ะมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงนี้เราต้องถ่างกิ๊บล็อกมันออกก่อน หนึ่งจุดเก้า นะ ถ้าเป็น สองพันห้าร้อย หรือว่าเอ เอ็ม ยู เอ นี่มันไม่ต้องถ่าง
อยู่ตรงไหนครับ
นี่นี่เนี่ยเห็นไหมมองเข้าไปเลย มองเข้ามาใกล้ๆลึกๆเห็นไหมสัตว์ เห็นไหมขอคำตอบหน่อย
เห็นเห็นครับ
โอเค เออเนี่ยเราก็ถ่างออกแบบนี้ ครีมถ่างก็รันทดจริงๆอ่า ถ่างออก ถ่างออกเสร็จแล้วดันลงไป อย่าสั่นอย่าสั่น พอดีน้องมือใหม่ เพิ่งหัดออกกล้องใจเย็นใจเย็นรอแป๊บนึง ไม่รู้ถังพอหรือเปล่า ถังเพื่อ มันติดนี่ไง
ถางเพื่ออะไรครับเนี่ย
ก็มันติดลูกปืนไง ถ้าไม่ถ่างมันก็เอาลงไม่ได้ อืมแป๊บแป๊บเป็นลูกปืนนะ อ๋อ ชนชนชนได้ เดี๋ยว เนี่ยพอเราทางทางกิฟไว้แล้วตอกเข้าเลย อันนะ มันจะล็อกของมัน มันจะล็อกของมันเองอัตโนมัติ อัตโนมัติ
อย่างนี้ถ้าไม่ไม่ไม่รวมขันน็อตนี่อย่างนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ก็ถามว่าเสร็จไหมก็คือเราก็เหลือขันน็อตปุ๊บแล้ว เราก็ใส่กิ๊บล็อกข้างหน้านี้ กิ๊บล็อกเนี่ย กิ๊บล็อกล็อกลูกปืน สองอันแล้วก็ปิดฝานี้ทากาวปิดฝานี่ก็เสร็จเรียบร้อยเติมน้ำมันเกียร์ยกใส่ได้เลย นี่นะครับวิธีประกอบเกียร์ หนึ่งจุดเก้า
ยกก่อนใส่น้ำมันเกียร์ได้ป่ะครับ
ก็
จะได้ไม่หนัก
ก็ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่สูตรแต่ละคน แต่ละคนก็ใช้สูตรไม่เหมือนกัน
ต่อไปทำอะไรต่อไปทำอะไรบอกเลย
นะฮะเสร็จแล้วอันเนี้ยก็
ต่อไปนู่นเลย
ที่ที่เหลือก็ทำเองไงแต่ถ้าทำไม่เป็นก็ไม่ต้องทำนะเข้ามาเข้ามาหากูเนี่ย
ติดติดต่อได้ทางไหนครับ
ติดต่อได้ เฟซบุ๊ก ป๋าลันก็ฉายาก็ช่างรันอย่ารู้จักเดี๋ยวศรัทธาครับ ฉายานี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานเลยเนี่ย เพิ่งคิดได้สดๆเลย ก็มือใหม่น้องใหม่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ถ้าสนใจติดต่อเข้ามา ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เก้า นี่ครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ